ด่วนวันนี้แรงด้านกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเตือน 15 จังหวัดฝนตกหนักถึงหนักมากจังหวัดต่อไปนี้ระวังด้านอุตุประกาศเตือนฉบับที่ 8 ระวังน้ำท่วมพยากรณ์อากาศกลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องวาตภัยอุทกภัยพยากรณ์อากาศทางเพจและ YouTube ฝนฟ้าพยากรณ์วุฒิพรลุงพิลาชัยทาง Facebook ประจำวันศุกร์ที่ 4 เมษายนในช่วงเที่ยงซึ่งในวันนี้แอดมินจะพามาดูและติดตามพื้นที่เสี่ยงฝนตกหนักถึงหนักมากจากประกาศกรมอุตุนิยมวิทยารวมถึงในด้านของการประกาศแจ้งเตือนจากกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจะเป็นเช่นไรกันบ้างเดี๋ยวเราจะมารับชมรับฟังในด้านของข้อมูลข่าวของช่องกันนะครับ ก่อนอื่นแอดมินจะพาไปดูในด้านของประกาศกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยที่ได้ออกมาประกาศแจ้งเตือน 15 จังหวัดเฝ้าระวังน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากและน้ำท่วมขังในช่วงวันที่ 1-4 เมษายน 2568 ซึ่งวันนี้วันสุดท้ายที่ด้านของกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยแจ้งเตือนเร่งประสานพื้นที่เสี่ยงภัยเฝ้าระวังและเตรียมพร้อมรับมือสถานการณ์บริเวณพื้นที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์บริเวณทับสแกบางสะพานและบางสะพานน้อยรวมถึงภาคใต้ 14 จังหวัดได้แก่จังหวัดชุมพรอำเภอละแมสวีทุ่งตะโกหลังสวนปะทิวและอำเภอพะโต๊ะสุราษฎร์ธานีอำเภอดอนสักกาญจนดิษฐ์เกาะสมุยเกาะพะงันนครศรีธรรมราชอำเภอเมืองนครศรีธรรมราชท่าศาลาลานสกาขนอมสิชนพรหมคีรีพระพรหมร่อนพิบูลปากพนังจุฬาภรณ์เชียนใหญ่และหัวไทรพัทลุงอำเภอเมืองพัทลุงควนขนุนเขาชัยสนและอำเภอปากพยูนสงขลาอำเภอเมืองสงขลาระโนดกระแสสินสทิงพระสิงหานครหาดใหญ่จะนะและนาหม่อมปัตตานีอำเภอเมืองปัตตานีไม้แก่นสายบุรีปานาเระและกะพ้อยะลาอำเภอรามันเบตงและทานโตนราธิวาสอำเภอเมืองนราธิวาสบาเจาะและตากใบระนองอำเภอเมืองระนองละอุ่นและสุขสำราญพังงาอำเภอเมืองพังงากระโปงภูเก็ตทุกอำเภอกระบี่อำเภอปลายพญาอ่าวลึกเขาพนมและคลองท่อมตรังอำเภอวังวิเศษและสตูลอำเภอเมืองสตูลขอให้ประชาชนที่อยู่ในพื้นที่เสี่ยงภัยติดตามสภาพอากาศข้อมูลสถานการณ์และข่าวสารจากทางราชการอย่างต่อเนื่องและเตรียมพร้อมรับมือสถานการณ์ภัยที่อาจจะเกิดขึ้นโดยปฏิบัติตามคำแนะนำของทางราชการอย่างเคร่งครัดขอบคุณที่มาจากกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย นอกจากนั้นแล้วนะครับกรมอุตุนิยมวิทยายังได้ออกมาประกาศแจ้งเตือนในเรื่องของฝนตกหนักถึงหนักมาก บริเวณภาคใต้มีผลกระทบในวันนี้ 4 เมษายน 2568 ช่วงวันที่ 4 เมษายน 2568 กระแสลมฝ่ายตะวันออกที่เคลื่อนผ่านอ่าวไทย ภาคใต้ และทะเลอันดามัน จะส่งผลทำให้ภาคใต้มีฝนเพิ่มขึ้น ฝนตกหนักหลายพื้นที่ และหนักมากบางพื้นที่ ขอให้ประชาชนบริเวณภาคใต้ระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมาก และฝนที่ตกสะสม ซึ่งอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลาก โดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขา ใกล้ทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่ม โดยจังหวัดที่คาดว่าจะได้รับผลกระทบมีดังนี้ 4 เมษายน 2568 ภาคใต้บริเวณจังหวัดสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล สำหรับคลื่นลมบริเวณอ่าวไทย จะมีกำลังแรงขึ้น โดยอ่าวไทยจะมีคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ขอให้ชาวเรือเดินเรือด้วยความระวัง หลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองไว้ด้วยนะครับ ต่อไปจะพาไปดูการพยากรณ์อากาศในวันนี้ถึงวันพรุ่งนี้ 4-5 เมษายน 2568 พยากรณ์อากาศในอีก 24 ชั่วโมงข้างหน้านี้นะครับ ซึ่งในวันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายที่ภาคใต้จะมีฝนตกหนักบางพื้นที่ รวมถึงลมกระโชกแรงบางแห่ง เนื่องจากคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันออกที่เคลื่อนผ่านภาคใต้ เข้าปกคลุมทะเลอันดามัน ขอให้ประชาชนบริเวณดังกล่าวระวังอันตรายจากฝนตกหนักและฝนที่ตกสะสม โดยอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลาก โดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขา ใกล้ทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่มนะครับ ส่วนคลื่นลมอ่าวไทยจะมีกำลังแรงขึ้น อ่าวไทยจะมีคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร อันดามันคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร ห่างจากฝั่งคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ขอให้ชาวเรืออ่าวไทย และทะเลอันดามัน เดินเรือด้วยความระวัง และหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองไว้ด้วย ส่วนภาคเหนือรวมถึงภาคกลาง ก็ยังคงมีอิทธิพล ในด้านของฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรงบางพื้นที่ เนื่องจากบริเวณความกดอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็นปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือและทะเลจีนใต้ ส่งผลทำให้มีลมใต้ และลมตะวันออกเฉียงใต้ปกคลุมภาคเหนือและภาคกลาง บริเวณดังกล่าวมีอากาศร้อนถึงร้อนจัด จึงเกิดเป็นฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงบางพื้นที่ ภาคเหนือ จะมีอากาศร้อนโดยทั่วไปร้อนจัดบางพื้นที่ ฝนฟ้าคะนองร้อยละ 10 ลมกระโชกแรง ส่วนมากแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ ลำพูน และตาก อุณหภูมิต่ำสุด 23-26 องศา และสูงสุด 35-40 องศาจากลมใต้ ความเร็ว 5-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เมฆบางส่วนอากาศร้อน อุณหภูมิต่ำสุด 18-24 องศา และสูงสุด 33-36 องศา จากลมตะวันออก ความเร็ว 10-25 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลาง อากาศร้อนโดยทั่วไป ฝนฟ้าคะนองร้อยละ 20 บริเวณจังหวัดอุทัยธานี กาญจนบุรีและราชบุรี อุณหภูมิต่ำสุด 25-27 องศา และสูงสุด 33-38 องศา ลมตะวันออกเฉียงใต้ ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออก อากาศร้อนทางตอนบนของภาค ฝนฟ้าคะนองร้อยละ 30 ส่วนมากชลบุรี ระยอง จันทบุรีและตราด อุณหภูมิต่ำสุด 25-27 องศา สูงสุด 33-37 องศา จากลมตะวันออกเฉียงใต้ ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนสูงมากกว่า 2 เมตร กรุงเทพมหานครปริมณฑล อากาศร้อน ฝนฟ้าคะนองร้อยละ 20 อุณหภูมิต่ำสุด 27-28 องศา สูงสุด 36-38 องศา จากลมตะวันออกเฉียงใต้ ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง พยากรณ์อากาศภาคใต้ ฝั่งตะวันออก ฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ลมกระโชกแรง ฝนตกหนักบางพื้นที่ บริเวณจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุงและสงขลา อุณหภูมิต่ำสุด 23-25 องศา และสูงสุด 29-34 องศา จากลมตะวันออก ความเร็ว 20-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตก ฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ลมกระโชกแรง ฝนตกหนักบางพื้นที่ ส่วนมากจังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล อุณหภูมิต่ำสุด 24-26 องศา และสูงสุด 28-34 องศา จากลมตะวันออก ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร ห่างจากฝั่งคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ดังนั้นขอท่านติดตามพยากรณ์อากาศ ประกาศคำเตือนอย่างใกล้ชิด หากมีข้อมูลเพิ่มเติมแอดมินจะรายงานให้ทราบ เป็นระยะระยะ อย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ
ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ